ไม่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 เออมันบินหนีอันนาอันนี้เอลซ่า
อ้าวเหรอ
ไม่อันนี้เป็นน้องอันนี้เอลซ่าอันนี้อันนา
แล้วตัวนี้อะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ตัวนี้เจ้าตัวนี้ม้า
<laughs> ไปละ
อันนี้ม้าเห็นไหม อันนั้นม้า
เฮ้ย มันไปแล้ว
ส่วนอันนี้เจ้าชายฮาน บอลเป็นคริสตัส อันนี้เป็นสเปรย์โอลาฟคนไหน น้าเพียง
ครับ
โอลาโอลาฟชื่อเด็กชาย ปิยกูล
อ้าวเหรอ <laughs>
ทองสั้น มันฟันเป็นเจ้าชายฮะเฮ้ย แม่ใจร้ายจังเลยไม่เอารองเท้าลูกไปเก็บเนี่ย กูลู กูลูกู กู กูไก่กูไก่ ลูกให้เขาเล่นสระน้ำก่อนนะ กูเล่นสระน้ำเปล่า กูเล่นไหม มาแม่ ไงกุ๊กบ้า แก แกไป เคยมีเชือกของลูกนี่